ผมเพชรเด็ดสิงห์ใต้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
วอวังพรมครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีหลายคนครับแวววาว หลายคนครับ
ก็คือเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกันเนาะเราสูงเท่าไหร่
163
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
51ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับเนี่ย
ครบเครื่อง
แล้ววันนี้เราเจอกับสีเพชรเคยเจอกันยัง
น่าจะตอนเด็กๆครับ
โอ้โห ตอนนั้นต่อยกิโล
30ต้นๆ
ประมาณกี่ปีเนี่ย
หลายปี
ตั้งแต่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ผม12ปี
อ๋อต่อยตอนนู้นเลยเนาะไปต่อยที่ไหนตอนนั้น
น่าจะลุมพินี
อ๋อต่อยที่นู่นเหรออ๋อแต่คือนานแล้วเนาะแล้วเป็นไงผลตอนนั้น
นานแล้ว ผมแพ้
อ๋อไปแพ้เขาแพ้แบบไงพลิกแพ้หรือว่าขาดเลย
พลิกแพ้
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
เขาบู๊ดุดันครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนยังไง
ก็แก้ทางมา
ก็ไปตามสไตล์แล้วเนาะ
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
ต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็100ได้
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ก็ ช่วยฝากเชียร์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมมากน้องชาย